สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพี่น้องคะมากินพิซซ่านำกันเด้อจ้า ไปโลตัสกับน้องอุ่นมาก็ได้พิซซ่ามาฝากลูกสาวผมเป็น ว้าว นี่ไง หน้าอะไรไม่รู้เลี่ยนเลี่ยนเลื่อนเลื่อนนี่แหละบุฮูจัก พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่ เนี่ย อ่ะกินบ่ลูกอ่ะ
อืม
เอ้าเอาแม่ก็เป็นบ้ากินอันนี้หรือกินอันนี้
ยัง
อันนี้ฮะก็ตื่นนอนแล้วก็เลยเป็นสลึมสลือไม่รู้
ตื่นนอนใหม่แล้วพี่น้องเลย แม่กำลังจะตั้งกล้องเพิ่นลุกออกมาพอดี
ไม่ชื่นใจจ้ะ เอากินน้ำมะพร้าวไหมคะ
ถ่ายกล้องเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าอยากพอใจปานใดแล้วพี่น้อง
เอากินน้ำมะพร้าวไหมลูก
เห็นบ่
กินด้วยปากอ่ะปาก
<laughs> ถ่ายกล้องเพิ่นมันเป็นจังซี่ล่ะ
บ่กินเลยพี่น้อง
คนตื่นใหม่
ซื้อน้ำมะพร้าวมา
อ๋อราดหน้าสับปะรดไง เนี่ยเห็นสับปะรดอยู่นะ
ไหนลองดูสิ เบิกเอาเลยพี่น้อง มันยิ้มเอาเองเนาะก็ยิ้มเอง
ยิบมันเล่นไปซื้อได้พอว่าบ่กินดอก
อืมอืมอืม
ให้นั่งทำเองอยากทำเองนะเป็นคนที่แบบอยากทำเองพี่น้องเลย
อืม มาแม่เอาให้
อยากเฮ็ดเองต้องให้เฮ็ดเองพี่น้องนะ
อืม
คือว่าแม่ทำได้หนูก็ทำได้เอาเองเอาของสั่นเลยนิสัยนะพี่น้อง
อืมอ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
เออ คือว่าใครทำได้หนูก็ทำได้เห็นว่าพี่น้องเบิ่ง อ่าเห็นว่า
อ่ะ นั่งลง
นิสัยนิสัยเป็นแบบนี้นั้นตั้งแต่หู้คว่ำเลย
ชอบทำเอง
ชอบทำเองพี่น้องคำพูดใดเบิ่งน้องมาหน้ามาโดยตลอดที่ลูก กินก๋วยเตี๋ยวกินยังคือกันแม่ตักใส่ไห่ที่ให้กินเนี่ยอารมณ์ดีสุดๆจังกินไห่ <laughs> แต่ว่าที่แท้นิสัยจริงๆคืออยากเฮ็ดเองหมด อืม อยากเฮ็ดเองมือถือนี่เหมือนกัน คันเบิ่งอีหยังอยู่นี่เราหลุดไปนี่แม่พ่อแม่เฮ็ดให้บ่พอใจอยากเฮ็ดเองอยากค้นหาเองอยากเฮ็ดเอาเองเนี่ยพี่น้องเอ้ย
กินลูกกัดกิน
อืม
อืม เรียกเอาข้อมากินด้วยเอาข้ออยู่ไหน
โอ้ยเอาของมากินน้ำดอกอืม เฉพาะอันเอาข้อในการ ก็คือพี่น้องรู้จักกันนะสภาพแล้ว
พี่น้อง สั่น
อยู่ในช่วงแบบว่าอยาก
เอาข้อสั่น
เอออยากเลิกเหล้านำกำลังนั่นว่าเพชรกำลังเสียน หัดให้เลิกเหล้าแล้วเพิ่นสั่นเพิ่น
มือละเก่งอยู่เจ้า
อืมคนเคยกินเหล้าแล้วไม่หยุดกระทันหัน
คอยบอกเงินให้
เออ
แต่ว่าซื้อยาสูบซื้อให้อยู่แต่ว่าเราไม่ขอเงินเขา
บ่แม่นว่า
ยาบ้าคอยอย่างนั้นเด้อ
อืมบ่แม่นว่าขายหน้าหรอกแม่น
คอยบ่อยากให้กินเหล้า อืม คอยอยากให้เลิก
เป้าหมายบ่แม่นว่านั่นหลานเด้อยากให้มันเลิกเหล้าพี่น้อง บัดนี้มันมาเลิกจบปดจังซี่แล้วมันสั่นแหมคนเคยกินมันบ่ได้กิน มันกินจังซี่บ่ได้หรอก ว่าเราขายหน้าร้านเนี่ยอันนี้เราความจริงพี่น้อง อันแม่เพิ่นก็บอกที่ว่า อันเพชรเอ้ยอันให้หน้าฝากนะเด้อ มันเสียหลักมากเนาะพี่น้องเนาะให้มันเลิกเหล้าให้ได้ก็จะคิดเลิกได้บ่ได้ก็บ่รู้แต่อย่างน้อยก็กินน้อยลง กินข้าวหลายขึ้น <laughs> แม่นบ่แม่
กินอยู่บ่เขามือเป็นมือ
กินอยู่เด้หมูอันทอดไว้อันเขาอบไว้น่ะมันก็กินกับนั่นนะ มันกินหลังกล้องมีพี่น้องถามนี่ว่าบ่พ่อไปกินน้ำตี แบบเพิ่นสภาพเพิ่นเพิ่นบ่พร้อมนะพี่น้องเพิ่น
อยากอาย
อยากอายเพิ่นยังเลี้ยงสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮ็ดได้อายได้อยู่เฮ็ดในอยู่แนวกินซอย เพิ่นมาเล่นน้ำจักเพิ่นสิอยู่ได้น้ำจักมื้อก็บ่รู้พี่น้องเพิ่นอาเต้ฮีโร่มา
ถ้าเอาสิอยู่เราจะสิไปบ่ว่ากัน
เออแล้วแต่เรา
อยากเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง
เออ แม่นว่าเพชรบ่แม่นคนบังคับคนเด้
อืม
เอาไงแล้วแล้วแต่เพิ่นเพิ่นสบายใจเพิ่นก็ อยู่นำหลาน
อืม
อืมเพิ่นยังไงก็แล้วแต่เพิ่น
อยู่ก็บ่ให้หิวรอก็มันบ่เฮ็ดงานก็
อืม
มีหยังก็กินนำกันแหล้วพี่น้อง
อืม กินบ่ล่ะนะ กินแล้ว
ฟังเขา
อืม เลี่ยซื่อๆ พอเราอยากอันให้เจ้ากินจริงๆพอเห็นเด็กน้อยอยู่ในคลิปเด้เนาะ เด็กน้อยบางคนกินโชว์ก็มีในธรรมดานะ <laughs> พอเห็นอยู่ในคลิปเลย กินจริง ลูกพ่อต้องกินนมแข็งนะแม่เนาะต้องลงแข็งกินนมมีใบสูมาหน้าว่าเอาแข็งกินนมนะแม่ มาหน้านี่มากินแต่นมนะ ต้องไปแข่งกินนมนะลูกเนาะ
อืม
อืม
ที่มันรู้จักกินอันนี้ อืม
มานากินนมเก่งที่สุดในประเทศนะ
มาบัดนี้สิขอเว้าจักหน่อย เว้าพวกที่มันดักเบิ่งลูกชาวบ้านเด้ออกแล้วเด้นี่เอาออกกล้องเลยเด้อจ้านี่ ฝากบอกพ่อแม่Eมานาด้วยนะ อืมกูรับรู้แล้วบัดนี้ รับรู้แล้วเด้อจ้า อีมาสี่แม่มึงกูรับรู้แล้ว กูอยากดูลูกมัน ตลกดี อืม เอาออกแล้วเด้ออ่ะเบิ้งเบิ้งคักๆเบิ้งหลายๆรอบ
เออ เว้าหาหมู่เฮาก็ยังบ่ให้เกียรติหมู่เฮาเนาะ
อ่าจะให้เกียรติทำไมฝากบอกพ่อแม่Eมานาด้วย ให้มันเอาออกกล้องบ่อยๆกูชอบดูอ่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวกูเอาออกแล้วเดี๋ยวเบิ้งเอาละลูกกูมึงเห็นหยังละมึงเบิ้ง มึงอยากเห็นหยังมึงก็เบิ้งเอา กับอีห่าเฒ่าอันหนึ่งอ่ะ กูโทรไปทางเฟซบุ๊กเป็นยังมึงบ่รับสายวะ กูจะด่ามึงคักวะตั้งใจโทรไปด่ามึงเลยแหละในเฟซบุ๊กอ่ะ แต่งตัวตลกภาษาลูกกูเนี่ยนะแต่งตัวตลก อีเฒ่าเอ้ยอีห่าเฒ่ามึงเอ้ย อืม ลูกกูเสื้อผ้าบ่อึดใส่ว่าลูกกูแต่งตัวตลกพะนะ อืม เออถ้าคือแม่มันนะใครอยู่แม่มันแต่งตัวคือพี่บ้าใส่แล้วก็ใส่ดอกกูน่ะ อืม ชอบดูเหมือนกันแต่งตัวตลกอะไร อีห่าหน้ามาอีห่าเฒ่ามึงเอ้ยอีนา คะแนนลูกหลานมึงได้ใส่สำลูกกูหักว่าเสื้อผ้านะ บ่ต้องห่วงเนาะเรื่องแต่งตัวลูกกูนะ ลูกกูผู้เดียวกูทุ่มเทอยู่แล้วล่ะมีหยังกูก็ทุ่มเทให้ลูกกูอยู่แล้วล่ะ กูบ่ให้ขาดดอกมันยังกัน
เขียว
กับอีห่าหนึ่งเนี่ยใส่เสื้ออันนี้ ยายใส่เสื้อสีม่วงนะเท่าเถาอ่ะ อันนี้เขาเรียกสีฟ้ามึงไม่รู้จักเสื้อสีม่วงสีฟ้าเหรอคะ ฮะ ฮะอีพิษ อีพิษเพศอีพิษมนุษย์ อืม มึงก่อนสิด่ากูนะมึงไปเบิ่งสารรูปมึงก่อนตั้งแต่มึงเกิดมามึงก็ผิดเพศแล้วอันนี้เว้าเฉพาะอีผู้มันเว้าสะข่อยเด้อพี่น้อง เออ มันผิดเพศ มันบ่แม่นมันอยาก มันเป็นแม่ยิ่งแต่มันอยากเป็นผู้ชายพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเว้าเฉพาะอีที่มันว่าให้ข่อยอันนี้ อืม
บ่ได้เหมารวม
บ่ได้เหมารวม อืมคนอื่นผู้เขาอัน อันนั้นเขาก็บ่ได้นิสัยคือมันดอก นิสัยมันน่ะตามเราให้ข่อยตลอดคู่มือช่องทางใดมันก็ตาม อืม มึงเบิ่งเบ้าหนามึงเนี่ยอ้วนคือหมูเนี่ยว่าจะให้กู อืม เถ่าเรื่องของกูแหละ เสื้อนี่เขาเอิ้นสีฟ้าไม่ใช่สีม่วงมึงรู้จักไหมสีฟ้ากับสีม่วงอ่ะมึงรู้จักไหม อืม
No, no, I I don't know.
กินมาลูก ใช่คุณน้ำ เบิ่งเอาอยากเบิ่งลูกกูก็เบิ่งเอากูเอาให้เบิ่งอยู่แล้วละ คนแบบกูมันเปิดเผย บ่ได้ปิดบังได้จ้ะ กูก็บ่ได้ขอสู้กินอีก กูอยากกินหยังกูก็ซื้อกิน
เอาเข้านาทีแล้ว กินอยู่ได้ลูกกินขนมดิลูก ได้กินขนมเนาะ
กินแล้วลูก ลูกกูน่ะออกสื่ออยู่แล้ว เอฟ ซี ที่เขาหักก็เยอะแยะพวกมึงบ่หักก็บ่เป็นหยังดอก ครอบครัวกูบ่ตายดอกค่ะพวกพวกมึงบ่หักนะ
แล้วเราขึ้นว่ามันตลกดีนี่ความหมายจังได
อืม แต่งตัวตลกอีเถานะอีห่านะ แต่งตัวก็ดูดีกว่ามึงลอยเถื่อกูละเอามึงสิเปรียบเทียบนางหนามึงกับเด็กน้อยนะ <laughs> เออ ไปคนละทีบเลยแหละกูสิบอกให้ กูน่ะแต่งตัวบ่งามดอกแต่ลูกกูกูบ่ให้โซกปรกกูบ่ให้โซโครกดอกลูกกูนะ อืม
แต่ เอฟ ซี ส่งให้ก็เยอะแยะได้สุดปานนั้น แต่แม่มันก็ซื้ออยู่เลยว่าจะกล้าๆพี่น้อง
นะ บ่ต้องมาดูถูกกูดอก คะแนนสู้นะแต่งตัวลูกสู้นั่นซ้ำลูกกูหนนะ
เอาโอเคพี่น้อง แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บเลยกินเบิดปักหลาย
เออกินเกือบหมดพี่น้องเลย
อืม
นี่
มันสิอิ่มนะ
อืม
กินยังก็อยากกินมันเบิดหรอก
<laughs> เอาพ่อให้กินนี่กินบ่เป็นในแนวสิ มันกินน้ำบ่เป็น เอาหน้าพี่น้องแล้วกันเด้อ หน้าน้อยคนโก
ลาไปก่อนค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ